หนึ่ง
โอเค
โอเคสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ทำวุ้น
ทำ วุ้นน้ำแดงน้ำเขียว
น้ำแดงกับน้ำเขียว
โอเค ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ เราเตรียมน้ำเปล่า เตรียมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เทใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
ใครจะเป็นคนเท
หนู
ให้น้องให้น้อง
เทหมดเลยนะ
เทลงไปเลยหมดเลย โอเค แล้วเราก็พักวุ้นไว้10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เทผงวุ้นลงไปแล้วเนาะ พักไว้10นาทีก่อน
ซันหมู
โอเค วุ้น เราทิ้งได้ประมาณสัก10นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาตั้ง
ได้ค่ะ
ตั้งตรงนี้
บนเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปห้ามโดนตรงนี้ ห้ามโดนเด็ดขาดนะคะ
เพิ่มกันนะคะ
ร้อนนะ ร้อนบอกนะ
ห้ามโดนนะ แล้วเราก็จะคน
โอ้ อุ้ยอย่าจับอย่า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 
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ขย่งดูได้
ไปดูด
คุกเข่า คุกเข่าดูได้ค่ะ นี่เราก็จะคนเคี่ยวๆแบบนี้นะคะ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยน่ากิน
ลุกขึ้นดูได้ค่ะเมื่อกี้ นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า
อย่าเย้ย
ไม่ต้องใกล้มากนะ
ไม่ต้องไกลมาก
เดี๋ยวเราคนไปอย่างเงี้ย จนกว่าผงวุ้นจะละลาย
เลยฉลาด
นะจ๊ะ ห้ามโดนนะ ร้อนนะคะ
มันจะมาแล้ว
<laughs> ขอ เรามาคนกัน
ให้หนูเอง
คนไม่ได้ อันนี้ความร้อน
คนไม่ได้ค่ะคนไม่ได้ความร้อนเดี๋ยวไฟช็อตนะคะ
เดี๋ยวพอเสร็จจากความร้อนแล้วว่าเดี๋ยวแม่จะให้หนูทำอย่างอื่นนะคะ
ว้าวว้าวว้าวน่ากินอ่ะ
คนจนกว่าผงวุ้นจะละลาย
จะละลาย
อันนี้ละลายหรือยังยังเลยเนาะ
ยังเลย
อย่าใกล้มากเกินไปนะแต่ห้ามจับ
อุ้ย ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนร้อนนิดหนึ่ง
ห้าม ไม่ได้นะ เจ็บนะคะ แสบนะ
เอ๊ะ อยู่กระยักกระจี
ตรงนี้หม้อก็ห้ามจับ ถอยหลังไปห่างๆ ถอยหลัง โอเค อยู่ตรงนั้นแหละ
กลิ่นเริ่มออกมาแล้ว
อันนี้นะคะ เราก็จะคนไปแบบนี้เนาะ
มาแล้ว
ต่อไปนะคะ วุ้นละลายแล้วเนาะ ต่อไปเราก็เทน้ำตาลใส่
ให้พี่ซอฟใส่เลยนะคะ
ซอสเทใส่ลงไป
เทหมดเลยนะ
เทหมดเลยใช่ไหม
เทหมดเลยครับ
หนูมา หนูไหม
โอ้ร้อนเลยอ่ะ ร้อน อุ้ยกลิ่น
หนูไหม
เริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะไม่ให้ท
เดี๋ยวก็ใส่สีต่อด้วย
พี่ขอสีเขียว
เราคนให้น้ำตาลละลายนะคะ เราก็
พอแล้ว
ชิมรสชาติได้ว่าตามเราชอบ เราชอบหวานน้อยหวานมากแค่ไหนเนาะ ค่ะ
ใครชิม หนู
ซีถอยหลังออกไปนะถอยหลังออกไปก่อน
ร้อน ร้อนอ่ะ
กิน
ร้อน
กินกาแฟ
นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง หลังจากนั้นนะคะเราต้มวุ้นได้ที่แล้วนะคะเราก็แบ่งตักแบ่งออกมาใส่ถ้วย
หลังจากนั้น เสร็จแล้วค่ะ ใส่ครับ
นะเพื่อที่เราจะใส่สีละ
ใส่สี
สีขาว
อันนี้เอ้ย น่ากิน จัง
เดี๋ยวนะ ตักออกมาให้เท่าๆกันแบ่งให้เท่าๆกัน
เฮ้ยหนูกินมันสิ
วันนี้เราจะทำสองสีมีสีอะไรบ้าง
มีสีเขียวแดง
สีเขียวกับสีแดง
ห่างๆก่อนค่ะร้อน
อุ้ย
นี่
อุ้ย
ต่อไป เราก็จะใส่สีให้น้ำปั่นใส่สีเขียวแล้วกัน
อ๋อ
ให้ใส่สีแดง เดี๋ยวนะเราก็เทสีลงไปในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คนเฮียคนได้เลย
สงสารสงสาร
ไม่ได้ปะ
ปั่นอย่างนี้ คนให้
อันนี้
ได้ที่ค่อยๆคนนะค่อยๆคนนะ
ค่อยๆคนไม่ต้องคนแรง
อุ้ย
พอไหมสี
ยังพอ
ถ้าไม่พอใส่อีกได้ คนให้มันเข้ากัน
ว่า
ของ
ของเราว่ามันแบบว่ามัน
มันแบบ
แบบว่ามันจืดๆอ่ะ
เอาใส่อีกหน่อย
กิน
ใส่อีกหน่อย
ใส่อีกหน่อย
ใส่ซอสอะ
ใส่อีกหน่อย
สีแดงพอแล้ว
ให้หน่อยหนูจะเอาอีก จะเอาอีกแค่นี้แหละ
อ่ามันจะได้เข้มขึ้น
ใช่มันจะได้เข้มใส่สีเข้มแล้วไงเนี่ยใส่สีเข้มแล้ว
พอแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งนะ
เข้มแล้ว
ตักใส่พิมพ์ได้เลย
เย้
ตักใส่พิมพ์เดี๋ยวนะค่อยๆ
อันเนี้ย
ตักได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่อันไหนอะ
ใส่ซี
ใส่ไหนก็ได้
ตักใส่พิมพ์นี้ก็ได้ค่ะพิมพ์ใหญ่ๆให้ซีใส่
เย้
เล็กๆใส่ให้พอดีไม่ต้องให้ล้นนะลูก
เอาเล็กๆให้
ค่ะ
ไอซีไม่ต้องยกขึ้นมาวางลงนี่แล้วซีก็ตักใส่ได้เลยค่ะ
พี่ซับ
ใส่ในนั้นแหละมันจะได้แบบพอมันหกมันจะได้ไอ้นี่
ค่อยๆนี่ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องตักให้มันล้น โอเคใส่อันอื่นบ้าง อันละ2ช้อนค่ะ โอเค
ใส่ให้พอดี
ค่อยๆค่อยๆซีค่อยๆไม่ต้องรีบ โอเค อันนี้บ้างค่ะ
ใส่พอดี
อุ้ย น่ากิน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆกำลังตักเนาะ น่ากินจังเลยอ่ะ นี่ถ้ามีเม็ดแมงลักนั้นคงจะ น่ากินอย่างนี้เนาะ
พอดี
ตักไปเลยตักไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากเซตตัวแล้วนะคะจะเป็นยังไงเนาะ
เนี่ย
ครึ่งวิ
กินไหม
เรียบร้อยแล
เรียบร้อยแล้ว
้ วนะคะก็ เดี๋ยวเราจะมา
กินกัน
กินให้ดู
กินให้ดู
เดี๋ยวแจกใครเอาสีแดงบ้าง
หนูอันนี้
ใครเอาสีแดงหัวใจหรือว่า
เอาหัวใจ
หัวใจ
เอา
หัวใจอันนี้
หัวใจ
หัวใจ
มันจะเซ็ตตัวแล้วอันนี้จะเซ็ตตัวง่ายเพราะว่า
เอาหัวใจ หนูเอาหัวหนูเอาหัวใจ
มันเป็นอันเล็ก แต่ถ้าเป็นอันใหญ่ๆพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยเซ็ตตัวเท่าไหร่
แม่เอาหัวใจ
ยังเพราะว่ามันใหญ่มากยังร้อนอยู่เลย
เขียว หัวใจ
ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้
เอาสิ
ลองชิมได้เลยเด็กๆ
หนูตักเอง
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวแม่ลองชิมอันนี้แล้วกันสีเขียว
ตรงหนูจะ ตัก
นี่ วุ้นของเรานะจ๊ะ ชิมสิ
ไออันนี้มันไม่ค่อยนะ
นี่เห็นไหมมันยังเป็นน้ำอยู่เลย
มันยังเป็นฝืดๆอ่ะ
ใช่มันยังไม่ได้ที่ มันยังไม่ได้ที่ ต้องทิ้งไว้อีกหน่อย ต้องรอก่อน เด็กๆใจร้อน เดี๋ยวมาดูตอนที่เซ็ตตัวแล้วดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว
มาเรามาชิมกัน
อันนี้ของซอฟเหรอแม่
เรามาชิมเดิน
อันใหญ่เซ็ตตัวแล้วนะคะนี่
อันใหญ่
ทุกคนมาชิม่กันนะจ๊ะ
ไม
ไม่
เจซีชิม
คุณสิ
ให้เขาดูสิตัก ตอนนี้ มาชิมกันนะคะ
เรามาชิมกันนะคะ
เอาไปไหนหรอ นี่ เห็นไหม
ชิมกับน้องกัน
รสชาติเหมือนเดิม
พี่ชอบชิมกับน้องกัน
รสชาติเหมือนเดิม
ก็พี่ชอบกินไอ้คิดแคทไง
ง่ายๆนะคะวิธีการทำวุ้น อยู่ว่างๆช่วง กักตัวโควิด -19 นะคะเราก็หากิจกรรมเด็กๆให้เด็กๆทำเนาะ
ทำกินได้
โควิด -19
เด็กๆชอบไหม
ชอบค่ะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่
อร่อย
ค่ะ
ะ
ฝากเพื่อนๆติดตามช่องด้วยเร็วใจซี
ติดตามกดแชร์อะไรด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย